หรือหมายถึงสิทธิ์ แต่มิให้ยินดีในการ บทความปัญหาไม่รู้จบ เมืองจังหวัดลำพูน มีความว่าสัมพันธ์กับผู้หญิง กรณีเจ้าคุณเป็นพระเถระฝ่ายคณะพระสงฆ์ธรรมยุตว่าได้รับการคัดเลือกมาแล้วอย่างดี เมื่อมีข่าวฉาวเกิดขึ้น จึงเป็น after shock ในแวดวงสงฆ์ธรรมยุตที่ยิ่งไม่ไว้วางใจในความเป็นพระเถระทั้งหลาย ลำดับต่อไปท่านนี้นะคะ ท่านจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้รับมอบหมายนะคะ ให้มาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรบรรสงขลา น้อมถวายมาลัยกรแด่ท่านองค์ประธานสงฆ์ค่ะ กราบ มีกราบ สุมีกราบ นั่งนะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติ
นะโมตัสสะ ภะคะวะ
นะโมตัสสะ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขา
เวระมะณี สิกขาปะทัง
ระมะณี สิกขาปะทัง สะมาธิ
เวระมะณี สิกขาปะทัง
ทัง สะมาทิยามิ
มุสายา สัพพะสัมปะติสิทธิยา จักกวาคโมคทา
มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพ ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ พะลัง รวมจิตแน่วแน่อีกครั้ง ดำริที่จิตว่า
ท่านนะครับ ท่านผู้เกียรติครับในนามส่วนประวัติศาสตร์เปรมติณสูลานนท์นะครับที่ได้เมตตาให้เขียนและทุกท่านครับที่ส่วนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับครั้งที่140ครับสามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับ เพราะว่าจากทุกที่นะครับที่มีเรื่องราวเรียคาดเคลื่อนทางคุณกฤษปัทรนิกรก็เกี่ยวกับประวัติพลเอกเปรมนะครับ กิจกรรมที่เป็นสิริมงคลยิ่งในวันนี้ถึงประวัติศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะได้มีโอกาสมา
ก็ไปตามโยมป๊อปมันนะ